สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะใหม่ก็จะมา เล่นสไลม์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ก็คือว่าหมวยเนี่ย จะมารีวิวสไลม์นะคะ ทั้งหมด แปดสูตรด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจิ้มกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยจะมาจิ้มสูตรแรกให้ดูก่อนนะ นี่ก็จะเป็นสูตรใสนะคะ อันนี้ ก็คือ มันอาจจะเหลว โอ้โห เหลวมากๆเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นสูตร Jelly Water นะคะ อันนี้หมวยก็ขายเหมือนกันนะ แต่ว่าหมวยจะทำให้แข็งเลยนะคะ แต่อันนี้หมวย เล่นมาประมาณ เดือน เดือนหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้วนะคะ อ่า ก็ยัง มันก็ละลายแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะคะ <laughs> ก็ผ่านไป อันต่อไปก็จะเป็นสูตรนี้ นี่นะคะ สูตรนี้เลยอ่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสเวนเซ่นนั่นเองค่ะ สเวนเซ่นก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีโอ้ no สีคล้ายๆสีบานเย็นนะคะ อืม สีคล้ายๆสีบานเย็นแต่ว่า มันจะเข้มกว่าในกล้องเนาะ ในกล้องอ่อนมาก ก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้น มาจิ้มกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำมาเปิดกันเลยนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมทุก ทุกสุดเลยนะ โอเค ทุกคนอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ยินเสียงมากเนาะ เพราะว่าเหมือนอัดกับไมค์นะคะ ไม่ได้อัดกับเอิม <laughs> ไม่ได้อัดแบบนั้นนะ เพราะว่า เสียงค่อนข้างจะนั้นนะคะ โอเค เราจะเอามาออกมาจิ้มกันเลยค่ะ นี่จะเป็นสูตรสเวนเซ่นนะคะ ก็ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้จะเป่าได้ค่ะ แต่ว่า เขาจะเป่ายากหน่อยเพราะว่า เขาจะมีเหมือนกับว่า เนื้อที่แน่นกว่าทุกสูตรเลยนะ แต่ว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็เอามาจิ้ม อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะว่า อัดกับไมค์ไง อย่างที่บอกไปนะคะ นี่นะ เห็นไหม แต่ว่าความจริงนะคะ เสียงจิ้มฟินมากๆเลยนะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างต่อไป เป็นสูตร คาสตาร์ดนั่นเองค่ะ สูตรคาสตาร์ดก็ เนื้อเนียนมากๆค่ะ จะเป็นมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งนะที่เหมยชอบที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาสลามนะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ยังไม่ถึงเวลานะ สูตรนี้ทุกสูตรจิ้มฟินหมดเลยนะคะ เนาะ มันจะเสียง เสียงแบบ มันจะเสียงไม่เหมือนกันนะ แต่มันจิ้มฟินทุกสูตรเลยนะ นี่นะคะ เป่าได้หมดทุกสูตรเลยนะ นะคะเล่นกับพัดลม ดีมากๆ ในสูตรคาสตาร์ดนะคะ จะดูเหมือนเด้งๆเนาะ แต่ว่ามันก็เด้งแหละ แต่ว่ามันเด้งน้อยนะคะ อืม อันนี้ทำมาหลายวันแล้วล่ะ นี่นะคะ มีสูตรใหม่ล่าสุดด้วยนะ เพิ่งทำเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ทำนานแล้วนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวน นะ อันนี้จิ้มฟินนะคะ นุ่มนิ่มมากๆ สูตรต่อไป นี่ เป็นสูตร พุดดิ้งครีมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่หรือพุดดิ้งครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ต เรียกสั้นๆว่าโยเกิร์ตสตรอเบอรี่หรือสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ตัวนี้จิ้มฟินเหมือนกันนะคะ สูตรนี้เป็นพุดดิ้งเลยอ่ะ เด้ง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 นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวเนาะ เพราะว่า นั่นนะ เนาะ เราก็รีบอยู่นะคะ อันนี้เป็นพุดดิ้งเนาะ การ อิทธิฤทธิ์ในการแผ่ของเขาก็จะไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราวางไว้อย่างเงี้ย แล้วเราแผ่ออกมาเขาก็จะเป่าได้นะคะ ถ้าวางไว้แล้วก็แผ่จะเป่าได้ แต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะเป่าไม่ได้อะ เข้าใจเนาะ เนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ เล่นสนุกเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ของเรา จบ สูตรนี้ชื่อสูตรว่า Very Beautiful นะคะ สูตรนี้เนาะ สวย สูตรนี้เป็นสีที่สวยที่สุดในกลุ่มสลามแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอันที่หนูชอบด้วย นี่นะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรสีทองนั่นเองค่ะ สูตรสีทองนะคะ เป็นแบบใสนะ สีทองนะคะ นี่สีทอง สีทองเนี่ยจริงๆเขาก็มุกแหละเนาะ เนี่ยมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันมุกหรืออะไรนะคะ มันมุกไปของมันเองอะนะ นะคะก็เลยจะมุกน้อยหน่อย น่ารักมากๆเป่าได้นะคะ เนี่ยถ้าแผ่ออกมามันจะใสนะ เห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มุกนะคะ แต่จริงๆมันก็มุกนะคะนี่มุกมากๆเลยละ จบ ส่วนนี้ก็คือสูตรที่หมวยชอบที่สุดเลย แถมกระปุกสวยด้วย สูตรนี้ชื่อ ออริ เย่ย่อมาจาก original นะคะ สูตรนี้ทางร้านก็ขาย มาดูให้รูปร่างกระปุกของมันก่อน กระปุกนี้นะคะหมวยทำเองนะ เนี่ยไอ้ที่มันย้อยๆออกมาเนี่ยหมวยไม่ตั้งใจหมวยไม่ได้ตั้งใจจะทำมันนะคะ แต่มันมันย้อยออกมาเองนะ นี่เป็นแบบ ที่คุมนะคะ อืม หมวยก็ทำอันนี้หมวยก็รับทำอันนี้อยู่นะคะ เนาะจริงๆมันจะไหลออกมาเยอะมากเลยนะคะ แต่หมวยตัดออกไปเนาะก็เหลือแต่อันเนี้ย เหมือนเป็นหยดๆออกมาเป็นธรรมชาติมากนะคะโอเคเปิด ตาดาเย่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ข้างในมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ส่วนนี้กระปุกมันดู ดูเหมือนจะอันนั้นหน่อยนะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงจิ้มนะคะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสดีมากๆชอบมากๆเลยล่ะ สุดออริสูตรนี้น่ารักมากๆค่ะแต่จริงๆมันละลายกว่านี้นะแต่ว่าเหมือนไปใส่น้ำยาเพิ่มมานะคะ มาจิ้มกัน หมวยชอบเนื้อสัมผัสมันนะ ชอบเนื้อเลยอะชอบเนื้อมากๆเลยค่ะ นะก็ เนื้อมันโอเคมากๆ เนื้อแบบจับอย่างเงี้ย โอเคมากนะคะ ถึงมันจะแข็งแต่มันก็โอเคเลยอะนะ นี่ หอมทุกสูตรเลย น่ารักมากนะคะ จบ ต่อไปจะเป็นสูตร ใหม่ล่าสุด เย้ นี่นะคะ เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างนึงนะคะ ที่หมวยทำกับเนื้อนี้นะคะ เดี๋ยวรีวิวเนื้อนี้ก่อน อันนี้เพิ่งทำเมื่อวานนะคะ นี่ดีเหมือนกันเลยนะ ใช้น้ำยาทำสไลม์สูตรเดียวกับสูตรซันเดย์นะคะ เอ้ย สเวนเซ่น ไม่ใช่ซันเดย์สเวนเซ่นนะคะ ก็ยืดมาก อันนี้เป็นสูตรอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เป็นสูตรนั้นค่ะ พิงกี้สกายนะคะ สูตรนี้จิ้มไปจิ้มมามันจะไม่มีเสียงเลยนะ เห็นไหม ตอนแรกก็อาจจะมีเสียงแต่ตอนสุดท้ายมันก็จะเสียงลดลงเยอะอะนะคะ ตัวนี้ก็โอ จบ สูตรนี้ก็คือสูตร ชาบูนั่นเองค่ะ สูตรชาบูเนาะ เป็นสูตรแบบจิ้มจุ่มชาบูอะไรอย่างเงี้ย เป็นน้ำ เป็นน้ำชาบูนะ ที่เป็นน้ำยา น้ำยาทำสไลม์นะคะ เป็นสูตรชาบู คิดเอง นี่ ชาบูเนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ ในกล้องอาจจะเป็นสีขาวนะ แต่จริงๆมันเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูอ่อนๆนะ จิ้มฟินเหมือนกันนะคะ นะคะนี่ ตัวนี้มีความเด้งนะคะ นี่นะ ยืดนะคะ เห็นได้บ้าง โอ้ฮะกระเด็นเลย จบ เดี๋ยวหมวยจะให้ดูอันที่หมวยทำกับเนื้อนี้นะคะ เนื้อนี้แบบเหมือนกับที่หมวยทำกับฝาเนี่ย ฝาแบบนี้นะ แต่ทำกับอย่างอื่นนะ ฝาเหมือนกัน ก็จะเป็น แต่แดนนี่นะคะ เป็นอย่างเงี้ย ทำกับฝากาวนะคะ หลุดหลุดยากมากนะคะ นี่เห็นไหมมันจะย้อยย้อยลงมาเองตามธรรมชาติของมัน แล้วก็สามารถเปิดได้ เห็นไหม เห็นไหมคะ สามารถเปิดได้ด้วยนะ อันนี้หมวยก็ทำเองนะคะ ก็รับทำเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ จริงๆทำเคสโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ก็ออกมาได้ หรือว่าถ้าใครจะอยากทำอย่างอื่นก็สามารถแกะออกมาได้นะคะ แกะออกมาได้เนาะ ทำเป็นถ้วยหรืออะไรก็ได้นะคะ แกะออกมาได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะหมวยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ โอกาสมาโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ บ๊ายบาย